ตัวนี้ลูกค้าให้เก็บเอวนะคะ เก็บเอวให้เท่าตัวอย่าง ลูกค้าให้ตัวอย่างมา เก็บเข้าประมาณ2นิ้วนะคะ2นิ้ว ถ้าจากตรงนี้เข้ามา1นิ้วนะคะ มันจะนับชิ้นหน้าและชิ้นหลังก็กลางออกก็จะเป็น2นิ้วนะคะ ให้เข้าใจง่ายๆนะคะ เราก็จะเก็บตรงกลางหลังเลยนะเลาะตะเข็บออกนะคะเลาะป้ายเลาะหูเลาะอะไรออกให้หมด เราก็จะมาเย็บเก็บเลยนะคะเราจะรู้ได้อย่างไรนะคะ ว่าเราจะเก็บ2นิ้วนะคะ เราก็วัดจาก ตะเข็บเดิมนะคะ เข้ามาเลยนะคะ ใหญ่1นิ้ว1นิ้วนะคะเราก็ขีดนะคะ ขีดตรงมาก่อนนะคะ ขีดตรงมาก่อนแบบนี้เราก็ค่อยๆโค้งหา ร่องเป้าเดิมนะคะ เนี่ย วัดจากนี่ออกไป1นิ้ว เวลาเราเย็บเสร็จแล้วชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะคะ2ชิ้นเนี่ยรวมกันเนี่ยกลางออกมาก็จะเป็น2นิ้ว อันนี้ก็จะเป็นฝุ่นนะคะ เป็นฝุ่นเล็กๆที่อยู่ในใต้ฟันกระต่ายของเราเนี่ย เราไม่ได้เช็ดไม่ได้ล้างเวลาเราเย็บบางครั้งเขาก็จะออกมาแบบนี้เนาะต้องหมั่นเช็ดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาเลาะ ได้ออก ก่อนนะ เราจะไม่เลาะก่อนแล้วเย็บนะคะ เราจะเย็บก่อนนะ เพราะว่าถ้าเราเลาะก่อนเราต้องมาจับเล็ง เนี่ยเลาะออกก็เนี่ยกางออกมาก็จะได้เป็น2นิ้วนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ ก็จะได้2นิ้วแบบนี้ หลังจากนั้นเราจะมาเก็บที่ขอบนะคะ เราก็ดึงขอบมานะคะ ดึงขอบมา ขีดช็อกไว้ตรงเส้นกลาง ดึงซ้ายดึงขวามาแบบนี้นะคะ เย็บเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นด้านผิดนะคะ ด้านผิดก็จะเป็นแบบนี้ เราไม่ต้องตัดออกนะคะ เก็บไว้เผื่อลูกค้าขยายออก ก็จะได้เท่าเป๊ะเลยแบบนี้นะคะ นี่เป็นวิธีการแก้เอวง่ายๆนะคะ ลองไปทำกันดู